เอาละครับกลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการกันแล้ว โอ้โห คอมพิวเตอร์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชม
ก็แน่นอนสิคะ เพราะว่าตอนนี้พวกเราเนี่ยอยู่ในโซนไอทีของอุทยานการเรียนรู้ TK Park แห่งนี้ กับด่านที่ 2 ของเรานะคะ คือด่านตะลุยสุด Teen
ครับ และด่านตะลุยสุด Teen ด่านที่ 2 ของเรานี้ จะเป็นเกม
ผี
ผีกุ๊กกุ๊กกู
กุ๊กกุ๊กกู
ซึ่งเราจะเล่นกันในอุทยานแห่งการเรียนรู้ TK Park แห่งนี้นี่เอง
ฟังดูแล้วน่าสนุกใช่ไหมคะ งั้นเราไปชม VTR เกมผีกุ๊กกุ๊กกูกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
เกมผีกุ๊กกุ๊กกูเป็นเกมที่หมอผีจะต้องปราบผีประเภทต่างๆ ที่เจอในเกม ไม่ว่าจะใช้ข้าวสารเสก มีดอาคม หรือเวทมนต์คาถา เกมผีกุ๊กกุ๊กกูเป็นเกมลิขสิทธิ์ของ TK Park ที่ให้บริการแก่ผู้ที่มาใช้บริการที่ TK Park เท่านั้นครับ
เขาอยากเล่นเขาอยากเล่นนะ
พี่ใจเย็นๆสิ วันนี้เราให้ผู้แข่งขันเราเล่นก่อนแล้วหลังจะพามาเล่น
ก็ได้
ผู้แข่งขันของเรามีใครกลัวผีกันบ้างไหมคะ ต้องมาเล่นเกมปราบผีกันอย่างนี้เนี่ย
ไม่กลัว
โอ้โห แล้วมือนิ้วซ้อมมาแข็งแรงกันทุกคน พร้อมคลิก โอเค งั้นกติกาการเล่นเกมของเรามีอยู่ว่าไงคะน้องพี
โอเค ครับ กติกาการเล่นเกมของเรานะครับคือว่าเราจะให้เวลาผู้แข่งขัน3 นาทีในการไปเล่นเกมผีกุ๊กกุ๊กกูใครสามารถทำคะแนนได้มากสุดรับไปเลย3 คะแนนเป็นผู้ชนะพร้อมกันหรือยังครับพร้อมไหมครับ
พร้อมหรือยังคะ
ด่านที่ 2 ตะลุยสุด Teen
ไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ
เอาแล้วครับเริ่มเกมกันแล้วครับ
โอ้ทุกคนเลือกเลเวลง่ายกันหมดเลยนะคะ
ง่ายกันทุกคนเลยโอ้โหไม่คิดจะเอายากกันเลย
เนี่ยไม่ นะฉลาดมากๆอะไรเนี่ยควายธนูเป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งที่มีคนนิยมไว้บูชา
เอาละครับเอาละครับ
ถ้าเพื่อนๆที่มาเล่นเกมเนี้ยก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์คาถาผีต่างๆ อันนี้อะไรเอ่ยบุญคืออะไร บุญก็คือการทำสิ่งดีๆโอ้โหน่าสนใจจริงๆเลย
เอาแล้วเดินไปเลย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 
ลีลาดีมากๆตาลใจเย็นใจเย็นเครื่องเราช้าช้าได้พาเล่มงาม
อ้าวทั้งสองคนติดอยู่ที่ป่าช้าเอาละครับเพิ่งตายไปแล้วตาลครับตาลตายไปแล้ว
ตาลยังเริ่มใหม่อยู่
เอาละครับตอนนี้โซอยู่ที่22 เหรียญครับโซยังไม่ผ่านป่าช้าเลยครับเสกข้าวสารไม่ให้ใครครับตัวครับ
เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเก็บเหรียญให้เยอะที่สุด
เอาละครับ อีก30 วิเขานะครับ
30 วินาทีสุดท้าย
จะหมดเวลาแล้วนะครับจะหมดเวลาแล้วนะครับอย่าช้าครับอย่าช้าครับอย่าช้าอย่าช้า
สู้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  ที่เดียวกันแล้วนี่นะ
7 6
6 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะขอเชิญผู้เข้าแข่งขันมาทางด้านนี้ด้วยค่ะ
5 4 3 2 1 ต่อไปครับขอเชิญชินเอนเจนนับคะแนนด้วยครับ
ค่ะและสำหรับคุณพึ่งนะคะ ได้ไปทั้งหมด 8 คะแนนค่ะ
8 คะแนน
คุณสุวรรณนะคะได้ไป 25 คะแนนค่ะ
25 คะแนนเลยครับ
และสำหรับคุณตานะคะได้ไป 6 คะแนนค่ะ
6 คะแนนครับ
ผู้ชนะของเราเนี่ยมีหนึ่งเดียวก็คือซัวค่ะเล่นได้25 คะแนนค่ะ
ครับสำหรับเกมนี้นะครับสูก็รับไปเลย3 คะแนนและเราจะไปสรุปคะแนนกันในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
3 คะแนน เจอกันค่ะ